สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องรัชนีมาแชร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้มีคนกลุ่มหนึ่งเนาะถือบายสีเข้ามาที่ตำหนัก ปู่ใหญ่นะคะ <laughs> ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตเนาะไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะงานนะ อ๋อถูกหวย 46
ตั้งใจจะมา นะครับก็เลยนำบายศรีรูปพญานาค มาจากไหนนะครับผม
อ่ะรู้สึกว่าจะซื้อถูกหวย46เนาะก็เลยทำบายสีพญานาคมาถวาย นะจ๊ะไปตามไปดูค่ะตามไปดู อือหือเย็นสบาย โอ้นู่นไปทางนู่น
โอ้นี่ที่เรียงแถวนี่ถูกทุกคนใช่ไหมครับนี่ คนละล้านหรือเปล่าครับ
<laughs> หัวเราะ
คนละล้าน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10ท่านนะครับงวดที่แล้วถูก6446มาจากบึงกาฬนะครับบึงกาฬ
ออกมาจากจังหวัดบึงกาฬ
ใช่บึงกาฬ
แสดงว่ามาบ่อยเนาะ ถูก
มันก็เลี้ยงแถวดีแท้วะ
เรียงแถว
นี่เรียงแถวให้ถ่ายรูปเลยนี่
น่าเลยเรียงแถวเราถ่าย
เรียงแถวให้ถ่ายรูปเลยนี่
เอาจะเพิ่งเดินครับให้ขอให้ภาพหนึ่งก่อน
เรียงแถวให้ถ่ายรูปเลยนี่
แก้บนนะคะมาแก้บนใช่ไหมคะ
แก้บนเนาะ
แก้บนจ้ะ
ในคนไหนถูกเยอะสุดครับ
นี่คนถือใบสีถูกเยอะสุด
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ ไม่หลาย
ไม่หลาย
ไม่หลายงวดนี้เอามาต่อเลยเนาะต่องวดนี้เลยนะครับ
ตอนนี้กำลังรอคิวที่จะเอาบายสีรูปพญานาคมาถวายนะคนที่ถือเนี่ยน่าจะถูกเยอะสุดเขาบอกว่าถูกทุกคนนะที่มาเนี่ยถูกทุกคน เดี๋ยวเราขออยู่ตรงนี้เนาะ
เอาบุญมาฝากแล้วบุญมาฝากเลย
<laughs> เดี๋ยวค่ะบนลง
ทำ ผู้ มีโชคเนาะทำ บายสีใช่ค่ะมาแก้บน ที่ยืนเรียงแถวเมื่อสักครู่นี้ วันนี้จะแตก
อ่ะมาแล้ว เขาว่าอะไรนะมาถูกทุกคนเหรอคนละแสนเหรอ
คนละแสน
อ๋อถูกคนละแสน 10คน
คนผู้หญิงที่
ถือบายสี
ถือบายสีมาถูกเยอะที่สุด
อ๋อ
เยอะที่สุด
โอเคคนที่ถือบายสีเมื่อกี้นะบอกถูกเยอะที่สุด สะออนนะเด้เนาะ <laughs> สะออนเด้เนาะ เราจะมีโอกาสถูกอย่างนั้นหรือเปล่า ควรถูก ตอนนี้คนแก้บนแกก็ จุดธูปแล้วก็ท่องคาถาเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปถามว่างวดนี้ยังไงนะจ๊ะ งวดนี้ชอบตัวไหนเนาะเนาะ ควร
วันนี้ชอบตัวไหนครับพี่ชอบตัวไหนครับ
อ๋อยังไม่เสร็จเลย ชอบทุกตัว อ๋อบอกว่างวดนี้ชอบทุกตัวน่าจะชอบทุกตัวที่อาจารย์น็อตให้เนาะก็จะเน้นเป็น 08ไหม08 04 03ต้องถามพี่บุญธรรมขอสมมติพี่บุญธรรม <laughs> มีไหม อ๋อชอบเลขของอาจารย์น็อตเดี๋ยวเรา
โอ้นี่เอกสารของอาจารย์นอตตี้
อันนี้คือเลขอาจารย์น็อตที่คน
เอกสาร
เมื่อกี้นี้ชอบทุกตัวเนาะ
อืม อืม
เอกสาร
อีกครั้งนะครับ
อ่ะเอาไปทีละกล่องเนาะโอ้วันนี้มาเยอะนะครับ
อืม
อันนี้ไม่เยอะ
อ่า
ครับ
แนวทางวันที่1
เลขของอาจารย์นะครับคือ
เอา ซื้ออะไรก็ได้ให้มีศูนย์
พี่ดงเฮงแกบอกว่า
มี 08 07 78 04แนวทาง2ตัวมี4ชุดอย่าตัดออกของเพิ่นเด้อครับเด้อ
ชอบทุกตัวที่เป็นของอาจารย์น็อต
อืม
ตัดออกตัวไหนออกตัวนั้นใครตัดตัวไหนออกตัวนั้น
1 2 3 4 5 6
เอาอาจารย์
นะ
ฮะ
พูดใหม่สิ
6 หาง
ตัดตัวไหนออกตัวนั้น
แม่นผู้ใดตัดออกของเพิ่นมันจะออกตัวนั้น
พูดใหม่ดิ อ๋อพูดใหม่ดิพูดแรงๆหน่อย
ฮะ
พูดแรงๆหน่อย
ตัดตัวใดออกตัวนั้น
ตีเอ้ย
<laughs> ตัดตัวไหนออกตัวนั้น
ออกตัวไหนออกตัวนั้น
แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
ครับเนาะนี่เลย
ครับ
อ่ะ3 ตัว
ครับเลข
แล้วเราจะซื้อตัวที่ตัดออกนะ
3 ตัว
ครับงวกมาทางนี้หน่อยงวกมางวกมา
แคปหน้าคนไว้ด้วยอ่ะแคปหน้า
เอาแคปหน้าคน
แคปหน้า
จอด้วย
ไว้ด้วยครับ
คนไปด้วย ตัดตัวไหนออกตัวนั้น
แมน
ได้ครับเด้อ
เออ
อาจารย์มาไหนก็อาจารย์นอตตี้ว่าไงนะ
เป็น
จะหายจนจะหายจน
เสียงสะท้อนนะครับเสียงจากอาจารย์นัตตี้ผ่านทางพี่บุญธรรมมาบอกว่า
อาจารย์เยอะ
ถ้าผมยังมีชีวิตอยู่
ถ้าผมยังมีลมหายใจ ทุกคนต้อง
หายจน
หายจน
จน
จัดไปนะครับ
ธุ
นั่นนี่เป็นคำพูดของ
สาธุ
ด้วย
อาจารย์น็อตนะครับเด้อ
สาธุ
ขอบคุณอาจารย์
อ่ะเมื่อกี้ผู้โชคดีงวดที่แล้วก็เดินทางไปไหว้ ปู่นาคราชนะปู่นาคราช โอ้โหมาทางตรงปู่นาคราชคนก็ยังมากเหมือนเดิมเนาะ ถ้าผมยังมีชีวิตอยู่ทุกคนต้อง หายจนใช่ไหม ไหนนู่นไหนอ๋อนั่นไง
นี่
เสื้อสีชมพูดอกๆก็คือถ้ามาในจุดนี้ก็คือต้องมาไหว้ องค์พญานาค แล้วก็ปู่องค์ดำ ปู่องค์ดำปู่พญานาคองค์ดำแล้วก็ ปู่พญานาคนคราชเออใช่ใช่
เป็น อีกชุดหนึ่งที่เดินทางมาจากทางบึงกาฬเนาะถูก ยกหมู่บ้านตัดของผมออกตัวที่ตัดคือตัวที่ออกว่างั้นนะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกดเพจเหี่ยวลูกอีสานไว้ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวที่จะไม่พลาดเลขเด็ดๆขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไอ้ไข่ไอ้ไข่ ก็คือเนาะหลายๆคนก็รู้แล้วแหละว่า งวดวันที่1พฤศจิกาอาจารย์น็อตก็ได้ให้ไว้แล้วเนาะก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ6หางหรือ6ตัวเนาะ6หาง6ตัว3ตัวน่ะ3ตัว3ตัว2หางเลยเขาเรียกไงไม่รู้ <laughs> งงนั่นแหละ แต่ว่าต้องมีศูนย์อ่ะใช่ไหมต้องมีศูนย์นะงวดเนี่ยห้ามตัดตัวใดออกด้วยถ้าตัดตัวใดออกตัวนั้นจะออกใช่ไหม คนก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมที่ลานองค์ปู่พญานาคนคราช อือหือ อ่ะคลิปนี้จบก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะเป็นแค่แนวทางในการซื้อ หวยรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นั่นเองนะคะ